โง่เลย
โอ้โหโคตรเปิด chapter หนึ่งอย่าไปเล่นเลยแม่งปวดหัวจัดอะ
chapter หนึ่ง
ตัวปลอมมันเยอะมากมันเยอะเกินไปอะมันเยอะจนกูไม่ไหวอะ
คือไอตอนนั้นเราออกไปอ่ะ
แล้วแม่งจะหลอกกันเองนะพี่อะไรอะแบบไอสัตว์
แล้วเราเข้ามาเราเห็นอะไรวิวมันบอกว่าอะไรเซ็กหมูวะ
อะไรนะ
เราเข้าตอนนั้นเราเข้ามาดูแล้ววิวแม่งแบบดูตอนนั้นแม่งเซ็กหมูอ่ะ
เออ
เซ็ก
เออไอ้ยาเซ็กหมูอะ
กูโคตรงงเลยเกิดเหี้ยบอดแม่งเซ็กกันเองเฉยอะ
เออแล้วอันนั้นบอทมันทำใช่ไหมไม่ใช่คน
บอด
ทำไมบอทมันทำ
เออ แม่งบอดเซ็กมันไม่ได้บอดเซ็กตูดมึงอะเซ็กตูดกู เฮ้ยเข้าเซิร์ฟไหมยัง
หืม มันยังไม่ขึ้นอ่ะ
จอยได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เออแล้ว
ทำไมไม่ขึ้นวะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
เออ
ตัวมังกรทำอะไรผิดพลาดเปล่า
แล้วถ้าเชื่อไม่ได้กูต้องออกเกมเข้าใหม่นะเว้ย
เตอเรียสีขีด
เดี๋ยวกูออกเกมเข้าใหม่เว้ยเพราะกูกด ESC ไม่ได้
เดี๋ยวโดนของจริงเดี๋ยวก็ร้อง
ดูของจริง ร้องอ่ออ่ออ่อ อะไรวะ
เห็นกูทักไปปะโดม
อืม
ใน stream อะ จอก
อเมริกาอเมริกา
อ่ะอันนี้เลยเป็นกินทัน กูดูหน้าไอ้นี่ก็รู้แล้วอันนี้กูสร้างห้องเลยนะ
เออว่ะเรายังไม่ได้ออก Unreal Engine เลย
เอ้ยให้กูสร้างห้องเลยไหม
สร้างเลย
วิกตอเรียสีขีด
หรือว่ากูต้องจอย
เอ อสีขีด
อ่ะคุณโดมสร้างนะฮะสร้างคุณโดมก็นั่น ปาปิดหูป่ะ
ไหน
Hola, hello, hola.
ฮัลโหลนิก้า โอ้
Hola, hola, hola. Hola, hola, hello.
<laughs> ไม่ใช่ เอ้อเฮ้ยเฮ้ย วิวเราเข้าผิด เราเข้าเราเข้าไปของใครไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นฝรั่งมั้งแล้วแบบเขาฮัลโหลฮัลโหลเราก็นึกว่าคุณโดมแม่งฮัลโหลฮัลโหลแล้วแม่งเข้าไป
เข้าอะไร
hello นิก้า
โอ้โห
อ่ะกูสร้างห้องแล้วจอยมา
สภาหาไปเหี้ย
แม่งเรานึกว่าเป็นห้องคุณโดม ไอ้ hello นิก้า
มากูสร้างห้องแล้วมามา
เรียบร้อยเลยดิ แม่งกลายเป็นคนบาปเลยอะ
แต่เราพูด hello นิก้าไปเขาไม่ตอบอะไรกลับเลยแล้วเขาก็ฮัลโหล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 เหมือนเดิมอะ
มึงไอ้
มา
ฮัลโหลฮัลโหล
เข้ามาจอยเข้ามา
โอ้โห
กูยึดตีแม่งเลย
เฮ้ยอะไรเว้ยพูดอะไรเนี่ย
เอ้ย ไม่ได้แกไม่ได้แก
มันเป็นเสียงเปิ้ลมันแตกไงวะ
ดำอย่างเดียวเลย
เปิ้ลพูดดิเราไม่รู้ได้เสียงเปิ้ลมันอะ
แล้วมันเหมือนเสียงกูขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนเสียงกูยังไงวะ
ตัด
เดี๋ยวนะแม่ง
คือถ้าเกิดกูทำเสียงเล็กคือเสียงกูจะเหมือนมัน
ไม่รู้เข้ามา
เหมือนเหรอ
เข้ามาหรอ มา เข้าไม่ได้ ทุกคนเขาเข้าหมดแล้ว
Table Crash คืออะไร
แป๊บนึง อะไร Table Gas
เงียบขับ เลย มากูได้เลย
ไม่ทันละน้องเล่น
โอ้ยเหี้ย
เอาไงอ่ะ
แล้วคุณโดมอ่ะ
มันพองนี่หว่าเนี่ย
ฮัลโหลคุณโดมคุณโดมอยู่ไหนวะ
ไปเล่นดิ
ผม
โอ้กระจอกอ้าว
นะมาโดนเข้ามาละเอาเข้ามือกูเลย อะไรนะทุกคน
อุ้ยหนูป่ะ
ครับเข้าไปครับทุกคน
ป่ะป่ะ มา chapter 2เนี่ยคุณโดมรู้อะไรบ้างไหม
นูบะ นูบะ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 
ไอ้ต่อใครมันป้าว่ากูเล่นอยู่แม่งหลุด เหี้ย
ป่ะป่ะ skip ป่ะเฮ้ยมันถึงหน้านี้ยังเรายัง
หลุดเลย
connecting อยู่เลย
เออกูยังคอนเน็กเลย
ยังคอนเนคอยู่เหมือนเดิม กูยังคอนเนคอยู่
ใครมีกา วิกตอเรียสีขีด
ไอ้เสือแม่งตัวดำว่ะ
มึงก็ดำเหมือนกันแหละ
หนึ่งในพวกเราเน็ตกากเว้ย
เออ
ผมเองอะเนี่ยกาก
ปอระวังออส
โอ้เชียว โอ้วชิระ
เออมึงวชิระลงกรณ์
กูว่าเก็บบักไปไหน เก็บบักปะ
ไม่รู้
ชื่อไลท์เรากระตุกว่ะเราต้องปรับ
รอมันก่อนมาละ
bitrate ลงละ
กูว่าของมึงว่าลิ
เธอรักฉันฉันรักเธอดังสักไอทีเมเชีย
ของไอลินว่าไอลินเพิ่งมามันก็เพิ่งเป็นอ่ะ
ของนี้วะล่ะ
ตกใจ
เป็นหมาป่ามือขาวทั้งตัวยังหรือยังดำอยู่
ขาวทั้งตัวแล้ว
ของลินอะไร
อ่าทั้งตัวแล้วเหมือนกัน
ของลินไม่รู้อันนี้
เป็น
ฮะ ขาวทั้ง
หมาป่ามือขาวทั้งตัวยัง
มา มาป่าเราขาวทั้งตัวแล้ว
ถ้าเกมมาตะบักละ
ออกเกม
เอาเข้าใหม่อ่ะ
เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่
ต้องเท่าไหร่วะ
นี่ลินปะ
Hello guy
อันนี้โดม
ใช่ใช่
แล้วนี่โดมเข้ามา โดมไปเล่นสองคนมามึงกับกูแข่งกันแพ้แพ้โดนสอยดาบ
เล่นไง
กด spacebar กด spacebar
ใครแพ้เป็นรับ
แล้วก็เรียกเออมา
แล้วมึงไม่ปิดไมค์
โอ้โห
ตอนไหนอ่ะ
เลยเนี่ยปิดหูเลย
เอ้า
จะตูดเปิด
เดี๋ยวนะเสียงอะไรดังดังกว่าวะ
อ้า ว
อ่อนให้
โอ้โหเดี๋ยวนะ เสียงนี้แม่ง
เอ้า เอากูหลุดเกมเลยเอาไอ้เหี้ย
ไม่ปิดหูอ่ะเออ
รับไม่ได้ว่ะ
เออ
เนี่ยมาละโอ้โหสัตว์แป๊บเดียวเลย
เปิดนั่นแหละ
ดูเรื่องดูเรื่องคุณโดมได้ดูยังวะหรือว่ายัง
เรื่อง ยังไม่ดู
ยังไม่ดูเลย
ยัง
Save my life I O U my life
O I O เอ้ยเฮ้ยไม่ใช่
เริ่มใหม่
ไอโอ
อ้าว รถดับครับทำไมทุกคน
8 ปีต่อมา
นี่ไง
เออช่วยผลักหน่อย
เอากูนั่งอยู่กูขี้เกียจ
โอ้ยช่วยผลักหน่อยเพื่อโอ้ยเหนื่อย
อ้วน
อ้วนดิ
เฮ้ย นิก้าข้างหลัง
เอออะไรอ่ะเปิด
นิก้า
เออ
โอเค test เสียงได้อยู่
เปิดตูดผมแน่นปะ
พอใช้พอใช้
อ้าว
อะไรอ่ะเปิด
วิ่งเร็ววิวอย่าตกนะวิว
แล้วกูไม่เข้าใจรถมันหายไปไหน
เออรถมันหายไปไหนวะ
เฮ้ย
แล้วกูงสงสัยมากวิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ย
รถมัน
เออรถมันหายไปเลย
โอ้แล้วคุณไม่บอกผมว่าคุณไม่ปิดร้านนี่หว่า
โดมวิ่งเร็วโดมมันอยู่ข้างหลังมึงเฮ้ยวิ่งเร็วอีเฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว
คนดำไม่ใช่คนดำวิ่งไวนี่
5นาทีรวม5 นาทีรวม5 นาทีรวม
คนดำวิ่งไวอ่ะไอ้กิโลเมตร
เออจางเรียกแล้วนะเออจ่างเรียกแล้ว
วูเปอร์เปอร์ตัวกว้างอ่ะ
จ๋าเรียกจ๋าเรียกวิ่งเอาวิ่ง จ๋าเรียกจ๋าเรียกทุกคนจ๋าเรียก
โอ้หมอบหมอบใครวิ่งอยู่หมอบ
แม่ง5 นาทีรวม
<laughs> หมอบี
เองจ๋าเรียกแล้ว
โอ้เนี่ยใครที่วิ่งอยู่หมอบหมอบหมอบ
<laughs>
กูหมอบเลยกูหมอบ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 
ไม่ ไม่เอาวิวไม่เอา หมอบโดนกิ้งนะ
หมอบถึงจริง
แม่งตอนนั้นเรามาช้าไม่ให้เรากิ้งเข้าแถวอะ
จริงเข้าแถวเลยเอ้ย
อ๋อผมเคยโดนเหรอ
เคยโดน
รถมันข้ามสะพานได้ไงวะเนี่ยคันไม่เห็นอะ
จริงแล้วผมเป็นคนดีนะ เห็นผมเสียงดังอย่างเงี้ย ไอ้มันนอนว่าไม่แก้ไอ้เหี้ยไม่กดไอ้กดย่อไม่งออก
นอนเข้าเลยกูนอนเข้ามาเลยกดหินกดหิน กดหินกดหิน
ใครไม่กดวะ
โอ้ยกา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 
กดหินแล้วมันมีอะไรวะ
กดหินกดหิน ไปกดหินก็ไปกดหิน
กดหินหน่อยกดหิน
เฮ้ยถ้าเกิดกูไปเข้าปากมันจะตายปะ
กดหินหน่อยกดหินแล้วมันเป็นไรอะ
กดหิน
เฮ้ยใครตายอ่ะ
ไปกดหินกดหิน
กูกดไปแล้วอะโหล
เรากดแล้วเนี่ย
ก็กดค้างตีตัด
เอ้า
ไอ้ที่ดวงตายไอ้เหี้ย
โอ
ไอ้เหี้ยใครนอน้เหม็นเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ดานดี
คุณโดมเนี่ย
ตั้งไปเลย
อ่ะ
เอานอนเหม็นกันหมดเลย
ปา skip skip ทุกคนกด spacebar
ไม่มีใคร
กดแล้วนะทำไมกด
spacebar
ผมอยากรู้ว่ารถเราชนรถมันจะเป็นยังไงรถแม่งกินเข้าไปเลย
กูกดไม่ได้อะมันบั๊กไอ้โดมเปล่า
มันต้องกดหินค้างไว้ผมกดปุ่ม
เมื่อกี้มันบั๊กไอ้โดมเปล่าไอ้โดมเข้ามาแล้วไปเข้าปากรถอะ
ไม่ต้องกด ไม่มันต้องกดหินค้างเหมือนไอ้อะ
ใช่ผมอยากรู้เฉยๆว่า
เหรอ
ถ้าโดนรถกินจะเป็นยังไง
skip ดิ
คลิป
เอาหน่อยพี่
skip
เฮ้ยไม่ใช่คลิปวะ
คลิปเดียวเลย
เฮ้ยพี่
วิ่งดิ
เอาแป๊บหนึ่งกูเกาหัวอยู่
เอาจ่าเรียกแล้ว
5 นาทีรวม5 นาทีรวม
นาทีรวม
เอ้า
ไอ้แม่งรักเซ็กจัดอะ
ทำไมเพลงมันมันจังอะ
มองไม่เห็นใครเลย
อยากรู้ว่าด่านไอ้ด่านเนสซีมันเป็นยังไงอะ
มันมายังอ่ะเนี่ย
ไหนเอซีคือ
ด่านเนสซีอะด่านทะเลอะ
เออกูอยากรู้มึงกูอยากไปมากเลยกูอยากไปท่องใต้ทะเลอะ
เออ ระวังมึงเจอนี่นะเว้ยไอ้เหี้ยวีวันนะ
พื้นผิวก็ได้ กูค่อยขอตัวอะไรใหญ่ๆอ่ะ ถ้าทำให้กูกลัวกูก็ปีนตัวอะไรใต้ทะเล
อ๋อป้า ป้าครับ
เอ้ย
ป้าครับรถตกสะพาน
วิ่งเร็วทุกคนวิ่ง
กูเร็ว
แม่
เร็ว
<laughs> ผมร่วง
เอ้า
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอาเอาตายตายตาย
เร็วเอ้า
ตายหมดเลยนะ
ตายหมดเลย
ไอ้เหี้ยเหลือคนเดียวไอ้สัตว์
แม่งเราตายคนแรกเลย
ไอ้พวกมึงเล่นเหี้ยกันเนี่ยเฮ้ย
แล้วเมื่อกี้ผมกระโดดสะพานมันข้ามแล้วอยู่ดีมันติดกำแพงแล้วก็อยู่นั่นร่วงเลย
แม่งตายกันหมดเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูกระโดดไม่ขึ้นเดี๋ยวไอ้สัตว์ spacebar มันพังอะ
นั่ง กูชูไหมเดี๋ยวพวกมึงเกิดกันเองได้มีความสามารถมากพอใช่ไหม
ไม่ได้
อุ้ยโอ้โหแล้วใครตายกูตายคนสุดท้ายไอ้สัตว์กูยืนเหงาไอ้เหี้ย
มึงตายคนแรกเลยแม่งไง อ้าวลาก่อนวิว
ลาก่อน
ไอ้สัตว์กูโดนทิ้ง
อ่าเหลือวิวคนเดียว ฮัลโหล เป็นไร
เอ้าผักเอาผักเหรอ เอาไปไอ้พวกนั้นอยู่ไหนอะ
เฮ้ยคุณโดมมานี่ปะมาเล่นบาสปะ นี่เล่นบาสปะ
ผมไม่ได้มาเลยดม
ดังดัง เอ้ยโอ้โหชนแป้นโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเจ็บวะ อุ้ย เฮ้ยโดน steal
วิ่งลง
มานี่มานี่มานี่มาเริ่มใหม่เอ้ย
เอ้ยกูได้เว้ยเอ้ย ง่ายง่ายง่ายไปเราไปช่วยพวกมันก่อน
ไปละไปละไปละ
ไปช่วยมันก่อนเลย ลิ้นไหม
ไป
นี่ลิ้นไหมนี่
ฮะ อะไรวะน่ะ
ลิ้นลิ้นมาเลย
แป๊บนึงเราขอ lay up ก่อน
ลิ้น รีอัพหมดจัดละ
นี่ไปละ
ไป
แล้วใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะไม่พูดด้วยอ่ะวิวหรือคุณโดมอ่ะ
ช่วยพวกมัน ไอวิว เฮ้ยไอวิวหรือโดมตายก่อนนะไอโดมหน้าตายก่อน
วิวตายทีหลังอ่ะ
รู้ป่ะคนจริงป่ะเนี่ย มึงให้บอดเจ็บแต่กระไปเลยไปบอดไปเหยียบดิ ไอบอดอันนี้ไม่ใช่บอดละอยู่ๆทำแอนิเมชันอะ บอดไม่ทำแอนิเมชัน
เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่พูดอ่ะ เด้าแม่ง
อันนี้ไอโดมอันนี้ไอโดม
ทำไมคุณโดมไม่พูดวะ
คุณโดมแม่งเนเป็นบอดอยู่
ไปไปไปเลยดีกว่า แล้ววิวไปละวิวตาย เอ้าเอ้า ใครอ่ะ เพื่อผลักมันไปโดนระเบิดแล้ว
ผักกระจายเลยไอ้เหี้ย
อ่ะ
เอาดิ
โอ้ยโอ้ยแล้วเมื่อกี้ใครเดินผลักอ่ะ
มันยังไม่ตายเหรอ
ไอโดมกับไอวิวยังไม่ตาย
เอ้ย
ไอพวกวิวไง เออกูผลัก
อ้าวแล้วคุณโดมไม่ได้อยู่ในไอเนี่ยเหรอทำไมเสียงคุณโดมหายวะ เปิดอ้าวอ้าวใครตายอ่ะ
กูผลักบอดเฉย
อ้าวแล้วตอนนี้มีใครอยู่มั่งอ่ะ
พวกมันไปเกินไหนกันนะ ไม่รู้
แล้วต้องทำอะไรวะ ลืมละ
ไปคุยข้างล่างปะไปตัวข้างล่าง
น่าใช่
ไอชื่อเฮียนะชื่อดินดินลงมาเลย
โอ้โหเบอร์
เอ๊ะเด็กเด็กดีเด็กดีไหมนี่เด็กดีก
มันิกระโดด
นช็อกโกแลตไหม มาแล้วมาน้อยไม่กินช็อกโกแลตป่ะ
ไหนไหน
มาน้อยเด็กช็อกโกแลตป่ะมาน้อย
ไป มาไปห้องใต้ดิน
มาเด็กเด็กช็อกโกแลต มาอยู่กับพี่ห้องตาเดียวมา
อุ้ยนึกว่าไมโครเวฟเมื่อกี้ ขึ้นไปปะ
ว้าวว้าว
เอ้ยอ๋อ
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวเราก็น่าต้องอยู่ในลิฟต์อยู่แล้วปะ
ใช่ใช่
ทำไมคุณโดมกับวิวมันตายบ่อยอย่างวะ
ไม่ก็เกงกูไป
ฮะ จบป่ะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยผมเกิดแล้วโอ้โห
โอ้ยเงี้ยมาสักที
ผมจะได้เกิด แป๊บนึงแป๊บนึงมันมีไอ้นี่ที่เกิดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้คุณคุยกับบอทตั้งนานเปอร์
กับบอทล่ะ
อ๋อบางครั้งมัน
บอทที่โดนเหยียบระเบิดสองตัวเลยไม่ใช่ผมเลย
เออ
วิววิวใช่วิวเปล่า
ไอ้เหี้ย
แต่ไม่ตอบก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ว่า
อันนี้ใช่
แม่ง summon bot เฉยโคตรกวนตีนอะ
เออมัน summon bot เหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงคุยกับ
คุยกับบอทตั้งแต่ตอนเอาแล้ว
แล้วกูก็คุณ
แม่งเป็นเพื่อน5 นาทีกว่า
แล้วเปอร์ก็ผลักมันไปตายอะเหรอ
เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความ
เออ สองรอบเลยเพื่อผลักบอดตายสองรอบ
มีระเบิดนะมีระเบิดนะ
เศร้า เจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆ ร้องเพลงเปล่าร้องเพลงเปล่า
นี่มีลูกอีกนะเอาไปเปล่า
ดำ
อย่าร้องเลยเหี้ย กิ้งกูกิ้งเลยกูกิ้งเลยเอ้า
ป่ะ
เดี๋ยวผมใส่จังหวะให้จังหวะเนี้ย
นะ
เฮ้ยแล้วอีกคนใครอ่ะ
อะไรใครคน ก็ผมไหม ผมอยู่นี่
เออเจ็บเจ็บเจ็บเพื่อนเจ็บ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยกูปาขวดมันตายเปอร์อ๋อเปอร์มันกำจัดตัวปลอมได้
ตึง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  เพลงมันจัดกูเพลงอะไรไม่รู้มันจัดเอาเล่นเร็วเล่นเล่นเพลงเร็วเอา
ไอ้เปอร์
สวัสดีครับผมนายสรยิตนะครับวันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้นั่นอ่ะเห็นนะ
เฮ้ย
บอกยืนนิ่งๆนิ่งเร็วเร็วได้เหรอ
<laughs> แป๊บเดียวเองทำเร็วๆเนี่ยจะได้กลับบ้าน
มันเขียนว่าเฮียเฮียเนี่ย
ไอ้ลินมึง ไอ้ลินมึงครูฝึกไป
<laughs>
เอ้าเล่นไม่ตรงเลยเอ้า
ไอ้นั่นไอ้
ไม่ได้นี่หมัดมวยวิชามาหมัดมวยเฮ้ยพักทางเลย
ไอ้อ้วนๆนั่นน่ะไอ้อ้วนๆนั่นน่ะเอ้ย
ไปไปไปเก็บต่อ
เปอร์มันมีวิธีดูตัวปลอมอยู่เปอร์ปาขวดใส่มันสองทีอะ
ใช่รู้แล้วรู้แล้ว
แล้วถ้าเกิดกูปาขวดใส่ระเบิดอะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ทุกคน มานี่ มาอยู่ในห้องนี้ จำได้ว่าเราเข้าไปกี่คนอะ
ฮะ
แล้วมึงดูตรงเนี้ย
เออ
แม่งจิ้งจกไอ้เหี้ย
วิวเหรอ
นี่จิ้งจกเลยสัส เร็วเร็ว